ไปพี่น้องหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ไปเก็บเห็ดด้วยกันค่ะ ทุกเสาร์พี่น้องคุณสมบัติอยู่บ้านอ่าสองคนคันเฮาเก็บนำกันสองคนนี่ที่ได้เต็มตะกร้ามื้อวานนี่ได้สองกิโลครึ่งยามมื้อเช้าอ่าตอนแรกก็ได้อีกบักหลายมื้อนี้ก็เข้าไปอีกคือเก่าแหละค่ะทุกคน มาพี่น้องหาแบบแปลนๆนี่ละเบิ่งเลย เห็นบ่
อืม
ไหนคุณน่ะอุ้ยตรงนี้สองดอก พี่น้อง เบิ่งค่ะเห็ดนี่เนี่ยเก็บเลยสองดอกป๊าดดอกสวยเลยค่ะ ดอกสวยเลยเก็บเลย เก็บแต่ละดอกมีแต่ดอกงามๆเป็นแปลนได้พี่น้องบ่ได้เอาหกเด้เห็นบ่ทางเขาเพิ่งออกมาจากบ้านสวนเฮาเบิ่งพี่น้องบ่ได้ออกไกลได้ออกอยู่ทางนี่เด้นี่บุ้ยดอกนี่ก็สวย เก็บอยู่หนทางเลยเด้อพี่น้องเก็บอยู่หนทางเลย นี่ ดอกนี่มติตกลงกันว่าอย่าเฝ้าเก็บว่าซั่นเอาไว้ซะก่อน
ไงงามอยู่
เบิ่งพี่น้องอยู่หนทางเด้นี่อู้ยดอกนี่ใหญ่สวยว่าซั่นเก็บครับพุ่นนะดอกใหญ่ค่ะทุกคน
โอ้ขาด
อุ้ยมันมันมันดินล้วนพร้อมเนาะมันดินล้วนพร้อม
มีหยังกิน
หาอยู่กะยำทางเลยพี่น้องนี่ขอบถนนเฮานะนี่นี่นี่กลุ่มนี่เห็นไปนี่นี่กลุ่มนี่มาเบิ่งกลุ่มนี้มาเบิ่งกลุ่มนี้กลุ่มนี้เป็นแต่เอาดอกเดียวบ้างนี่ฮะแม่นบ่
เอาดอกเดียว
เอาดอกนี่เนาะดอกนี่จงพี่น้องเห็นบ่นี่ดอกนี้เฮาก็สิจงไอ้ยดอกนี้อีก ดอกนี้ก็จง ดอกน้อยอยู่ท่อ พี วี ซี นี่เฮาเลือกออกมาจากที่เฮาปลูก
พี่อีพี่อี
อ่า พี่อี อันนี้เก็บมาบ่เอาเฮาต้องมีไม้เด้พี่น้องเพราะว่าใบไม้เฮาหนาคันบ่มีไม้เฮาสิเคลียร์บ่ได้ป๊าดสองดอกนี่ผู้อ่าพ่นพี่น้องบ่แม่นพ่นไอ้ไล่ทางไล่ทาง
หนทางหนทางขอบทาง
อุ้ยเห็นบ่พี่น้อง ดอกสวยงามพุ่นน่ะโอ้เก็บเลยครับ อันนี้คือนี่อันนี้ก็แม่นอันนี้เอาซะนี่พุ่นน่ะอุ้ยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่นอยู่ขอบถนนเด้พี่น้องอยู่ขอบถนนเนาะเพิ่นจะออกดี เบิ่งนี่ล่ะอันโยโย่นี่คันเฮาบ่เคลียร์จะบ่เห็นพี่น้องเห็นบ่นี่นี่นี่อุ้ยมืดบ่คะมืดบ่เห็นบ่
สองดอกว่ะ
ฮะหาดูเออแม่นจักดอก นี่ล่ะขอบถนนนี่นี่เมื่อกี้นี่ผ่านแล้วเห็นใบไม้โยโย่พี่น้องก็เลยเปิดเบิ่งสองหรือดอกเดียวดอกเดียวเนาะผ่านบ่ได้ได้คันไม้โยโย่ต้องต้องเปิดพี่น้องต้องเปิด หาเห็ดหาออมพ่นอุ้ยสองดอกนี่สวยพี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นนะอาดเก็บดอกงามๆเลยทุกคน ดอกสวยงามเลย เก็บเห็ดเก็บออมพ่นนี่ดิดอกนี้ว้ายดอกนี้คือสวยคักแท้เบิ่งเบิ่งดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้งามแฮง <laughs> เบิ่ง
มึง
ปาดเบิ่งขาเพิ่นแน่อุ้ยสวยแท้เบิ่งขาขึ้นจ้ะปาดสวยงามพี่น้องอุ้ยสวยสวยดอกไงดอกงามคัก
ดอกนี้ได้กินละ
อุ้ย นี่ล่ะคันว่าให้หาเห็ดหาอ้อมพ่นพี่น้องเห็นบ่อ้อมพ่นได้ออกนะเออเมื่อกี้เนี่ยเอาอยู่ข้างๆพุ่นดอกที่อีก ออกตลอดพี่น้องเฮ็ดบ้านสวนเฮาได้หลายบ่แต่ละมือเฮาได้เป็นละมือละกิโลกิโลมื้อนี้ก็รอเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดนี่ถนนหนทางที่คุณสมบัติบ่ให้ฟังว่าออก เห็นบ่ดอกนี้ยังน้อยอยู่สิบ่ทันได้เอาพี่น้อง เห็นบ่ดอกน้อยอยู่เอาไปไปก่อน พี่น้องไล่ทางอีกเดี๋ยวเด้นี่ไล่ทางแล้ว ฟังทั้งพี่ ฟังทั้งพี่ก็ออกไม่คือดอกงามแท้เอาอยู่บ่ ไอ้สวยแท้พี่น้องดอกงามมากเลยพวกแนวอู้ยสวยสวยอันนี้คือฟัง
อันเอาไว้สิครับ
อ่าขอบถนนพี่น้องขอบถนนแม่นบ่ดอกนะ
นี่ งาน
โอ้ยพี่น้องย่างนำทางได้หาเห็ดเบิ่งแน่ เอ้ยดอกนี่บานแล้วนี่ มือว่านนี่บ่เห็นบ่ได้เบิ่งบุละวะ
โอ้ยพวกนั้นอันนั้น
ใช่
ขาวเต็มเต็มเลยนี่แหละสปอร์มันน่ะ
เออนี่แหละเชื้อราเอาสปอร์มันนี่มันบ่
อืม
นี่แหละที่เพิ่นให้เป็นเชื้อต่อเนาะ
สปอร์รถ
มาเก็บพี่น้องฟัง